สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุดรพารวยนะครับ วันนี้ก็นำเสนอแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ งวดวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2564 นะครับ เป็นแนวทางสำหรับการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ โดยใช้ สูตรการคำนวณนะครับ วันนี้ก็จะเป็นสูตร เศรษฐีนะครับซึ่งจะได้ตัวเลขหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ จะเป็นยังไงขอเชิญ สมาชิกเรารับชมได้แล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอ ตอนที่2นะครับ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ 16 เมษายน 64 นะครับ สูตรเศรษฐีครับ ได้ชุดเด่นมากคือ 4 5 และ 6 ชุดเด่น 3 7 และ 8 ส่วนชุดรองนะครับ 1 2 0 และ 9 นะครับ ก็มาจัด ชุดนะครับ ได้เป็น 4 3 1 นะครับ 4 3 1 4 3 2 ครับ 4 3 0 4 3 9 ครับ 4 3 9 ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น 471 ครับ 4 7 1 4 7 2 4 7 0 4 7 9ครับ ต่อไปนะครับ4 8 1 4 8 2 4 8 0 4 8 9ครับ นี่ก็คือ12ชุด นะครับ12ชุดโดย มีเลข หลักร้อยนะครับ เป็นเลข4นะครับต่อไปหลักร้อยเป็น5นะครับเป็น5นะครับ ก็จะเป็น5 3 1ครับ5 3 2 5 3 0 5 3 9 ต่อไป5 7 1ครับ5 7 1 5 7 2 5 7 0 5 7 9ต่อไปเป็น5 8 1 5 8 2 5 8 0 5 8 9นะครับ ต่อไปเป็น หลักร้อยเป็น6นะครับหลักร้อยเป็น6 6 6 3 1 6 3 2 6 3 0 6 3 9ต่อไป6 7 1 6 7 2 6 7 0 6 7 9ต่อไป6 8 1 6 8 2 6 8 0 6 8 9ครับก็ มี หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับได้ ชุดนะครับ36 ชุดนะครับได้36 ชุด พอชุดหนึ่งก็จะมี12นะครับนี่คือ12ชุด12ชุด12ชุด36ชุดครับ36ชุด ครับก็เป็นแนวทางนะครับ แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่16เมษายนนี้นะครับ ก็ให้ไว้เป็นแนวทางแล้วก็ เป็นการเรียนรู้ความน่าจะเป็นทางคณิตศาสตร์นะครับ เรียนรู้ทางความ น่าจะเป็นทางคณิตศาสตร์นะครับ ท่านชื่นชอบตัวไหนก็นำไป ลงทุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเผื่อโชคดีถูก รางวัลต่างๆนะครับ ก็ขอให้ สมาชิก ที่เข้ามาชมนะครับ ก็ให้โชคดีมีชัยร่ำรวยเฮงๆรวยๆกันทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็ตอนที่2ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับอุดร พารวยนะครับอุดรพารวย ขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามาชมครับ พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับขอบพระคุณมากครับที่เข้ามาชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อุดรพารวยด้วยนะครับสวัสดีครับ